กวาดมงหลายเวที อลิซ่า มานโยน็อค อดีตลูกยางที่เปลี่ยนเส้นทางแล้วรุ่ง ต้องใช้คำว่าเปลี่ยนอาชีพแล้วรุ่งสำหรับ อลิซ่า มานโยน็อค อดีตนักวอลเลย์บอลชาวรัสเซีย ที่ตัดสินใจเป็นเข็มสู่วงการนางแบบ ก่อนเข้าสู่เวทีประกวดนางงาม ในเวทีระดับโลกมากมาย โดยจุดเริ่มต้นคือการคว้ารางวัล ท็อปโมเดลรัสเซีย สองพันสิบห้า จากนั้นเข้าร่วมประกวดนางงาม พร้อมทั้งคว้าตำแหน่ง Miss International รัสเซีย สองพันสิบหก ก่อนเข้าร่วมประกวดเวที ซูเปอร์โมเดล อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบหก ที่ประเทศไทย พร้อมทั้งคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ไปครองได้สำเร็จ จากนั้นคว้าตำแหน่ง World Beauty Queen สองพันสิบแปด เท่านั้นยังไม่พอ เธอเดินหน้าคว้าตำแหน่ง Miss Earth Belarus สองพันสิบเก้า แม้จะมีคำถามจากหลายคนว่าเหตุใดเธอถึงได้สิทธิ์คว้ารางวัลนี้ เพราะเธอเป็นชาวรัสเซีย แต่เธอออกมาตอบข้อสงสัยว่าเธอได้สิทธิ์ในครั้งนี้ เพราะพ่อของเธอเป็นชาวเบลารุส และเธอก็ภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของบ้านเกิดของพ่อเธอ นอกจากนี้จากการที่เธอคว้าสิทธิ์เป็นตัวแทนของประเทศเบลารุส ทำให้เธอได้สิทธิ์เข้าประกวด Miss Earth สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งเธอสามารถพิชิตใจคณะกรรมการ จนทะลุผ่านเข้ารอบ สี่ คนสุดท้าย ก่อนคว้าตำแหน่ง Miss Earth Fire สองพันสิบเก้า มาครองได้สำเร็จ สำหรับอดีตนักตบลูกยางสาววัย ยี่สิบแปด ปี เคยลงเล่นกับวลาดีวอสต็อก สโมสรวอลเลย์บอลในลีกบ้านเกิด ก่อนหันหลังให้กับอาชีพกีฬาอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเส้นทางที่เธอเลือกทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ